วันนี้นักข่าวถามมท.1ประเด็นเรื่องการเปลี่ยนเวลาเปิดปิดตามที่นายกให้ไปคุยกับฝั่งกัมพูชาเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงไหมนะวันนี้คุณอนุทินเนี่ยให้สัมภาษณ์
นานแล้ว
นะว่าเป็นการตัดสินใจของทหารในพื้นที่
10 ปีแล้ว
แล้วจากการลงพื้นที่เนี่ยก็พูดคุยนะทหารก็มีการสื่อสารพูดคุยฝั่งของผู้ว่าฝ่ายปกครองมหาดไทยก็คอยสนับสนุนทหารทุกเรื่อง เช่นเดียวกับการเปิดด่านปิดด่าน ยืนยันว่าเราจะเปิดของเราแบบนี้
วันนี้เริ่มงานวันแรก
ส่วนเขาจะเหลื่อมเวลายังไง คนเสียประโยชน์คือฝั่งเขาเองครับ
ดูสถานการณ์แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ใช่ไหมคะหรือว่ายังวางใจได้ไหมพื้นที่
ก็ ถ้าดูทางฝ่ายทหารก็ยังมีการ สื่อสารนะครับในเชิงที่ยังมีการเจรจาพูดคุยหารือกันอยู่นะครับ ไอ้ส่วนของผู้ว่า นะผู้ว่าก็ คอยสนับสนุน ทหารทุกประเด็นนะครับเรื่องเปิดด่านปิดด่านก็เช่นกันเราก็เปิดของเรางี้ถ้าส่วนเขาจะมาเหลื่อมเวลาอันนี้ถ้าเขาเหลื่อมนะมันก็ ผมคิดว่า คนที่เสียประโยชน์คือฝั่งเขา นะครับจะเอาเป็นประเด็นการเมืองอะไรตรงนี้เราก็ ไม่ก้าวล่วงล่ะแต่สองเราเราก็จะยืนของเราว่า เปิดอย่างเงี้ย นะถ้าอยากจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่เกิดเวลาที่สั้นลงทั้งที่เพราะว่าตอนนี้มันก็แค่เหลือ วันละ6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงอยู่แล้วนะคือเปิดเหลื่อมกันก็เหลือ6 ชั่วโมง นะไม่ถามว่าใครเสียประโยชน์มากกว่า นะระหว่างเขาเข้ามาขายของทำนู่นทำนี่กับเราไม่ออกไป ซื้อของเขาเราไม่ออกไปทำธุรกิจที่เขา
เห็นเมื่อวานท่านนายกก็ได้เน้นย้ำเรื่องของการทำความเข้าใจให้เจ้าหน้าที่รัฐทำความเข้าใจกับประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารเพื่อไม่ให้เกิด
ใช่ใช่
ความคลาดเคลื่อน
ใช่ก็ต้อง ไอ้เรื่องการสื่อสารนี่สำคัญมากนะครับก็ ทางพี่น้องประชาชนเราก็ใช้ ในฝ่ายปกครองนะครับไปสร้างความมั่นใจสร้างความอบอุ่นให้กับพวกเขา ก็ต้องเรียนว่า โดยรวมขวัญกำลังใจดีนะครับ ผู้ที่วิตกกังวลมากหน่อยก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับแต่ว่า พวกวัยทำงานคนที่เป็นชาวบ้านที่ทำมาหากินทั่วไปเขาทราบถึงสถานการณ์อยู่นะครับแล้วเราก็ มีการ ให้คำแนะนำแล้วก็มีการบอกว่าในพื้นที่ไหนที่ ช่วงนี้ยังไม่ควรไปนะครับสภาพชีวิตก็ยังถือว่าเป็นปกติดี
ท่านหัวหน้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปอีกนะครับพรุ่งนี้ก็ไป
นี่คือการให้สัมภาษณ์วันนี้นะครับว่าการเปิดปิดด่านเราก็จะเปิดของเราแบบนี้ ส่วนเขาจะเหลื่อมเวลา มองว่าคนที่เสียประโยชน์ก็คือฝั่งเขาเอง
อืม
อันนี้มท.1นะ
ค่ะ
โอ้อันนี้ชัดเจนเลย
ชัดมาก
คือข้อมูลข้อเท็จจริงคือ
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยได้มอบให้ฝ่ายความมั่นคงกองทัพ
ค่ะ
เป็นคนไปดูแล
ใช่
แนวชายแดน กองทัพบกก็ให้กองกำลังบูรพา ดูในส่วนที่ดูแลแล้วก็ กองกำลังสุรนารีก็ดูในส่วนที่ดูแล
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการกำหนดว่าแต่ละด่านเป็นยังไง
ค่ะ
อ้าวด่านที่มีคาสิโนฝั่งโน้นห้ามคนไทยออกไปเล่น
อืม
นะแล้วก็ด่านอื่นก็ปรับเปลี่ยนเวลาเปิดปิด หลังจากนั้นต่างหากฝั่งกัมพูชาค่อยกำหนดเวลาเหลื่อมกับเราเอง
ใช่ เราเริ่มก่อนนะ
เพราะฉะนั้น วิธีการของกัมพูชาคือพยายามที่จะ action เหมือนกันไง
ใช่ค่ะ
นะมีเรื่องการเมืองอย่างที่ท่านแม่ทัพภาคที่2พูดอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ากัมพูชา เห็นว่าตนเองได้รับผลกระทบ อยากจะปรับเวลาให้ตรงกันก็ทำได้นะ
อืม
ก็ปรับไม่ตรงกับเรา
ใช่
มันก็ง่ายนิดเดียว
ง่ายมาก เราไม่ต้องไปปรับ
นะ แล้วก็แม่ทัพภาคที่2ท่านก็รับว่าอ้าวก็เดี๋ยวจะถามกัมพูชาดูก็ได้จริงๆแล้วเนี่ย ว่าท่านอยากจะปรับไหมล่ะถ้าปรับก็ปรับเลย นะแต่วันนี้มท.1พูดชัดเลย
ค่ะ
คนที่เสียประโยชน์ก็คือเขา
คือเขา เขาคือกัมพูชา
นะแล้วก็มาตรการที่ออกมาทั้งหมดเนี้ยก็เป็นไปตามการตัดสินใจของฝ่ายความมั่นคงที่เห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์แห่งการ รักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยอำนาจอธิปไตยเหนือเขตแดนของเรา นะจึงมีมาตรการเหล่านี้ออกมา แล้วก็รวมไปถึงก่อนหน้านี้ที่บอกว่าอาจจะมีการยกระดับ นะมีการตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ตรงจุดที่เป็นคาสิโนตรงจุดที่เป็นสแกมเมอร์
ค่ะ
นะตรงจุดที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
นะแต่ว่าต้องผ่านสมช.จะยังอยู่ไหมจะยังมีการเดินต่อไหม